โอเคครับ คุณแม่เป็นไง อาการทีแรก
ก็เป็นเบาหวานก็ขึ้น100กว่ากับ200แล้วก็ความดันก็ขึ้น170
ครับ
80 แล้วตอนนี้กินข้าว
ครับ
เนี่ย
พอแล้ว
ออเลิฟเนี่ยดีขึ้นมากเลยไปตรวจแล้วไปเช็คแล้วร่างกายเราก็แข็งแรงไปกรุงเทพก็ได้กลับมาก็ได้
ครับ ครับ แล้วมันเป็นแผลที่ขาที่ตีนที่แรกแผลเน่าครับ
ขาก็หายจ้า
หมอก็จะนัดตัดแล้วนะเนี่ย
จ้าเติมหมด
ครับ ผลสุดท้ายกินข้าวได้แค่10 กว่าวันแผลแห้งเลย
จ้า แห้งเลย
ตอนนั้นซื้อข้าวกี่บาทแม่
ซื้อครั้งแรกถุงเดียว220
ครับแล้วแผลแห้งขนาดเนี้ย 220แพงไหม
แผล พอแผลแห้งไม่แพง
เห็นไหม
ก็บอกต่อเข้าไปว่า
ครับ
จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ลองกินดูถ้าคนเบาหวานที่ไม่มีกำลังก็ลองกินดู
ครับ ถุงเดียวรู้เรื่อง
นี่ก็กินประจำจ้าถุงเดียวก็รู้เรื่องไม่แพงสำหรับที่เราเป็นโรคอันนี้
ครับ
ไม่แพง
ครับคุณแม่อยู่บ้านไหนนะฮะ
เพชรเจริญจ้า
เพชรเจริญคุณแม่ชื่ออะไรนะ
สมหมาย
โอเคมีอะไรก็มาถามคุณแม่บ้านเพชรเจริญสมหมายที่อุทัยธานีเนาะครับได้เลยโอเคครับคุณแม่ครับบอกบุญคนขอบคุณครับ
ได้ มาเลย จ้า จ้า ก็ถามบอกเอาไปทำไมแผลหายไปทำไมก็บอกกินข้าวนี่แหละเลิกเนี่ย ก็อยากจะรอให้หมอเก๋ถามวันนั้นเขาเจาะเลือดเส้นเลือดใหญ่เขาไม่มีเวลาไง
ครับ